เทคนิค Excel นะครับ วิธีดับเบิลคลิก Copy เติมในเซลล์ว่างนะครับ หากมีรายการข้อมูลนะครับที่ต้องกรอกซ้ำหลาย ๆ เซลล์ลงมาให้กรอกแต่เซลล์แรกเซลล์เดียว แล้วก็เว้นว่างเอาไว้ จากนั้นดับเบิลคลิกเซลล์บน Excel ก็จะเติมเซลล์ด้านล่างให้อัตโนมัติ โอ้โห เทคนิคขั้นเทพนะครับ ขออนุญาตนะ นี่ครับ คลิกตรงนี้เห็นไหมเห็นไหมดับเบิลคลิกนะครับ เติมลงไปในเซลล์ว่างเห็นไหมครับปุ๊บ2อยู่ไหนมีขีดตรงนี้แล้วก็คลิกดูหรือว่าเปลี่ยนการเติมอัตโนมัติตรงนี้ปุ๊บนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกนะครับ นี่ดับเบิลคลิกเติมลงไปในเซลล์ว่างตรงนี้ปุ๊บปุ๊บก็แก๊กแล้วก็เติมเซลล์ที่ว่างตรงนี้ก็แก๊กนะครับ แล้วก็ไปตรงนี้ต่อดับเบิลคลิกเติมลงไปปุ๊บปุ๊บนะครับ เติมเซลล์ที่ว่างเห็นไหมครับมาแล้วเต็มเลย เออเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมสูตรเขานะครับ แล้วก็เทคนิคอีกเยอะแยะมากมายครับ เล่มนี้ครับนี่ Excel 365 ตัวนี้นะครับ ผมใส่ตะกร้าไว้ให้แล้วก็มีเล่มอื่นๆด้วยนะครับ เล่มนี้ก็จะเป็นแนวแบบเทคนิคชั้นสูงนะครับ เยอะแยะมากมายเลย อธิบายมีตัวเลขประกอบ 1 2 3 4 เป็น step by step นะครับอ่ะโอเคครับ ในตะกร้าเลยครับ